แทบไม่มีสวัสดิการอะไรรองรับเลยไง พอโควิดมาที บริษัทห้างร้านก็ปิดกันไปตั้งเยอะ คนก็ตกงาน อย่างเราอ่ะก็เสียบ้าน เสียรถ
แต่พ่อก็ยังไม่เห็นว่าเกี่ยวกับรัฐบาลตรงไหนเลย
เกี่ยวสิพ่อ รัฐมีหน้าที่ดูแลประชาชนทุกคน อย่างตอนเนี้ยบ้านเราก็มีแต่คนแก่ เป็นสังคมสูงวัยกันหมดแล้ว ตาก็ควรจะได้รับบำนาญถ้วนหน้า ที่รัฐจ่ายให้คนแก่ทุกคน ทุกเดือนเป็นหลักประกันด้านรายได้
แต่ประเทศเราจนนะจะให้ทุกคนได้ยังไง
พ่อดูนี่นะ นี่คือข้อมูลจากกลุ่มเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ ถ้าต้องใช้งบ สี่แสนล้าน มาทำบำนาญถ้วนหน้าให้กับประชาชน เริ่มแรกเลย จัดลำดับการใช้งบของรัฐบาลก่อน อย่างภาษีที่ดินน่ะ พ่อจะให้เขาปลูกต้นกล้วยปลูกต้นมะนาวกันทั้งแผ่นดิน เพื่อเลี่ยงภาษีอย่างเงี้ยเหรอ อย่างการลดหย่อนภาษี ส่งเสริมการลงทุนต่างๆ เลิกได้แล้ว ภาษีหุ้นก็เหมือนกัน พ่อรู้ไหม เวลาคนรวยเขาขายหุ้นได้กำไรทีไรนะ ไม่เคยเก็บภาษีเลยนะพ่อ ภาษีเงินได้นิติบุคคลก็ปรับซะ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพวกคนที่รวยมากๆอะนะ ก็เก็บภาษีความมั่งคั่ง ดูจากทรัพย์สินที่มีก็ได้ จะได้กระจายสู่สังคม ลดความเหลื่อมล้ำ นี่ยังไม่นับที่รัฐชอบเอาเงินภาษีไปใช้กับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติอีกนะ
แต่เราเป็นแค่ประชาชนจะทำอะไรได้
ถ้าเราอยู่เฉยๆ ไม่เรียกร้อง เราก็จะไม่มีวันได้มันมานะพ่อ
พ่อว่าสวัสดิการมันก็ดีหรอกแต่ควรให้แต่คนจนเท่านั้น
แล้วพ่อบอกได้ไหมว่าใครจน อย่างเราเช่าบ้านเขาอยู่ นี่เรียกจนไหมพ่อ รัฐสวัสดิการมันเป็นเรื่องของประชาชนทุกคน ไม่ควรแบ่งแยกว่าใครรวยใครจน เพราะเอาจริงๆ ไม่มีใครมั่นใจได้ตลอดไปหรอกว่า เราจะเจออะไรกันบ้างในอนาคต
หนูปันหลานตา ฉลาดที่สุดเลย
ที่จริงหนูไม่ได้ฉลาดอะไรหรอกนะคะ หนูแค่สนใจ เพราะหลังจากที่เราต้องเสียบ้านไป หนูก็อยากรู้ว่าประเทศเรามีหลักประกันอะไรให้กับคนในประเทศบ้าง
หนูปันน่ะ ช่วยแชร์ข้อมูลพวกเนี้ยให้ตาด้วยสิ ตาอยากอ่านบ้าง
ได้ค่ะ